นักศึกษานะครับและท่านผู้ที่มีความสนใจใฝ่รู้นะครับ ในสาขาวิชาชีพนะครับโดยเฉพาะวิชาชีพวิศวกรรมโยธา ในรายวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับในครั้งนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแรงกระจายหรือแรงกระทำเป็นบริเวณนะครับ distribute load หรือว่า distribute force นะครับ ดูที่โจทย์เลยแล้วกันนะครับอันนี้มีลักษณะเป็นโครงสร้างนะครับเป็นตัว L นะครับตั้งๆอยู่นะครับ ให้หาขนาดและทิศทางของแรงปฏิกิริยา นะครับ ถ้าให้หาขนาดถ้าเราให้เป็นในลักษณะเป็นตัวแปรก็นะครับ ก็คือเป็น RD ที่ฐานรองรับ D นะครับ แล้วส่วนทิศทางนะครับก็คือซีตา D แล้วกัน นะครับจะบอกเทียบกับแกน x เสมอ นะครับ และจุด F จุด F ของเราก็นะหาแค่ นะ คำตอบของมันนะครับก็คืออาจจะเป็น เดี๋ยวถ้าไปดูจะเป็นตัว fx นะครับ อันนี้ให้หาขนาดและทิศทางของ D แรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับ D แล้วก็ที่ฐานรองรับ F ของโครงสร้างรับน้ำหนักบรรทุกกระทำภายนอกแบบกระจายทั้งหมดเลยดังรูปนะครับ เริ่มต้นเราพิจารณาที่รูปโจทย์ตัวนี้ก่อนนะครับ สังเกตดูจะมีลักษณะเป็นแรงกระทำเป็นบริเวณหรือแรงกระจายทั้งหมดเลย แล้วจะมีจุดรองรับอยู่ที่จุด D นะเป็นจุดหมุนแบบหิ้งเป็นแบบหินนะครับแล้วก็ที่จุด F เป็นแบบ roller นะครับหรือว่าแบบล้อเลื่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เราก็มาวาด free body ขึ้นมาก่อนทั้งระบบ free body ตัวนี้ก็คือจำลองรูปนี้มาแล้วครับแล้วก็ใส่ใจตรงแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับ D และ F เท่านั้นเอง ดูที่ฐานรองรับ F ก่อนก็ได้ครับ F ตัวนี้เป็น roller นะครับเราก็ต้องสมมุติให้มันตั้งฉากประมาณนี้ ตรงนี้ก็ต้องเป็นนะครับ fx เพราะเรากำลังพูดในแนวแกน x อยู่ว่าในแนวแกน x อยู่ ส่วนที่จุด D นะครับเป็นแบบหินนะฮะก็ต้องมาแบบนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็อันนี้ เป็นแรงขึ้น ถ้ามีเซนส์หน่อยก็ สู้กับสามเหลี่ยมตัวนี้ นะครับเพราะนั้นนี่ก็ต้องเป็น dx นี่ต้องเป็น d อะไรครับ dy เราจะเป็น r dx r dy RFX อะไรได้หมดนะครับแล้วแต่เราตั้งตัวแปรนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เรียนมาจากสถาบันการศึกษาเก่านะครับอาจจะเป็นพวกช่างก่อสร้างต่างๆก็อาจจะมีเทคนิคก็เอามาใช้ได้นะครับที่อาจารย์ที่เขาเคยสอนพวกเรามานะครับเอามาประยุกต์ใช้ได้ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยหรือถ้ามันใกล้เคียงก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เอาต่อมาเรามาดูพฤติกรรมของน้ำหนักบรรทุกก่อน นะครับเป็นแรงกระจายทั้งหมดเลย สามเหลี่ยมเป็นแบบนี้ นะครับ เราต้องวาดลงไปนะครับวาดลงไป นะครับ วิธีวาดก็วาดเป็นแรงเดี่ยวไป นะครับ อยู่ประมาณนี้ ด้านแหลมกิน2/3ด้านมุมฉากกิน1/3ยังจำได้ไหมครับเนี่ย แล้วให้เป็น F1 แล้วกัน เดี๋ยวหากัน นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับกวนสุดๆเลยตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม เป็นกระจายแบบสี่เหลี่ยมสม่ำเสมอ แต่ตรงนี้ออกแนวเป็นคางหมู จริงๆเรามีเรื่องคางหมูมีสูตรเฉพาะคางหมูนะครับแต่อาจจะดูยุ่งยากซะหน่อย เราจะใช้วิธีแบ่งเป็นรูปย่อยดีกว่าจะเข้าใจมากกว่าและเร็วมากกว่า ถ้าเราไม่รู้เรื่องคางหมู นะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ผมจะแบ่งเป็นยาวมา1ชุดยูนิฟอร์ม ตอนนี้ก็จะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมแทน โอเคไหมครับแล้วตรงยูนิฟอร์มมองนี้ยาวทีเดียวเลยนะครับจาก H ถึง F เราหาตรงกลางให้เจอ อยู่ราวนี้ แล้วเราก็ใส่ไป1แรง ใส่ลูกศรไป นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่า F2 แล้วกัน F2 เดี๋ยวหาครับต้องทำเป็นแรงเดี่ยวแบบนี้ คือแปลงพวกแรงกระจายพวกนี้ครับกระทำบริเวณพวกนี้ให้เป็น point load ให้หมด concentrate load ให้หมด ตรงสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันครับแบ่งเป็น3ส่วน centroid อยู่ประมาณนี้ครับ เป็น F 3แล้วกัน ส่วนตัวนี้ สม่ำเสมอ ตรงกลางครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับ F4 ประมาณนี้ พร้อมสุดๆแล้วครับ free body ของเรา ดูภาพรวมให้เรียบร้อย ในการทดสอบในเรื่องนี้นะครับให้พวกเราแบ่ง เขียนรูปให้ละเอียดแบบนี้ด้วยนะครับตรง free body ทั้งระบบ ไล่หาทีละตัวครับให้กลายเอาจากแรงกระจายหรือว่า distribute load เนี่ย ให้เป็น point load ให้ได้ concentrate load ให้ได้แบบจุดให้ได้นะครับก็คือแปลงนั่นเอง ดูที่ F1 ตัวแรกตัวนี้สามเหลี่ยมครับ นะครับ ก็ใช้สูตรสามเหลี่ยมจัดการเลยครับแปลง เศษ1/2คูณสูงนะครับสูงก็คือ100ก็คือแรงตัวนี้ขนาดของแรงตัวนี้กิโลกรัมต่อเมตรนะครับเป็นแรงกระจายตัวนี้ แล้วก็ฐานของมันก็คือเมตรยี่ โอเคนะครับ คิดเลข จะได้ออกมาเท่ากับ60กิโลกรัม พวกเราต้องกดคิดเลขตามๆบ้างนะครับ ได้ออกมา60กิโลกรัม แล้วพวกเราก็เอา60กิโลกรัมตัวนี้ ไปใส่ลงในรูปตัวนี้เลย ผมใส่ F1 แล้วนะ60กิโลกรัม และให้พวกเราช่วยบอกระยะด้วย เดี๋ยวเราจะเอาจุดหมุน หินตัวนี้ จุด D เป็นจุดหมุนเดี๋ยวจะเอานิ้วจิ้มจุดนี้ เพราะฉะนั้นให้พวกเราบอกว่า F ทั้ง4ตัวเนี่ยห่างจากจุด D เป็นระยะทางเท่าไหร่ในการ take moment ผมเขียนต่อนะครับระยะสำหรับการ take moment ห่างจากจุด D นะครับคือตรงนี้ห่างจากจุด D เขียนวิธีมาซะหน่อย1/3ด้านนี้กิน1/3ด้านแหลมกิน2/3เรากำลัง1/3 1/3ของเมตรยี่ นะครับ เท่ากับ 0.40 เมตร โอเคนะครับนี่คือระยะสำหรับการ take moment ของแรง F1 รอบจุด D ต่อมา F2 ครับ เรามองเป็นยูนิฟอร์มสม่ำเสมอยาวเลยครับ ยาว5เมตรทีเดียวเลย เพราะนั้นจัดการเอาตัวเนี้ย F2 ให้เป็น point load ปักตรงกลางยูนิฟอร์มยาว5เมตรให้ได้ ปักตรงกลางเป๊ะจำเสียงนี้ได้ไหมครับ ขนาดของยูนิฟอร์มตัวนี้50ครับ เรามองยาวทีเดียวนะครับตามเส้นปะตัวนี้รวมกันตัวนี้คือ5เมตร เรา50คูณ5กี่เลขได้ครับ250กิโลกรัม250กิโลกรัมตัวนี้ นะครับก็คือแรง F2 ยูนิฟอร์มยาว5เมตรตัวนี้เราใส่ในรูปเลยครับ250กิโลกรัม โอเคนะครับ ต่อมา F3 นะครับเดี๋ยวก่อนเอาห่างก่อนจะ take moment เหมือนกัน ต้องบอกให้ได้ว่าห่างจากจุด D เท่าไหร่ ห่างจากจุด D เท่าไหร่เดี๋ยวจะ take moment นะครับ ห่าง จากจุด D เท่ากับ ต้องนึกภาพตามแล้วมันเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่ว่า นะครับ หมดเนี่ย5 ครึ่งหนึ่งก็ 2.5 ครึ่งล่างก็ 2.5 นะครับตรงนี้เราต้องเอา 2.5 ไปไล่ดูเองนะครับลบ1ตรงนี้ทิ้งไป จะเหลือตรงนี้ผมชี้ 1.5 ไปไล่ดูนะครับ ด้วยเหตุผลกลใด ถึงเท่ากับ 1.5 แรง F1 F2 ครับห่างจากจุด D 1.5 question mark คิดครับหาได้ไหมครับ หมดนี่5 2.5 2.5 2.5 ลบ1ตรงนี้ทิ้งได้ที่เหลือคือ 1.5 ต่อมา F3 เป็นสามเหลี่ยมครับ ระวังให้ดี ระวังให้ดี1ส่วน2สามเหลี่ยมตัวนี้ถ้าดูตามเนี้ย ตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ย120เข้าใจไหมครับ เราใช้120ตัวนี้เป็นสูงสามเหลี่ยมไม่ได้ เราต้อง120ลบตรงนี้ทิ้งครับ ตรงนี้คือเท่าไหร่50นะครับถึงจะได้ที่เหลือตรงนี้ ที่เหลือตรงนี้120ลบ50จะเหลือ70ถูกต้องไหมครับเขียนที่มาแล้วก็ได้120ลบ50เนี่ยเหลือ70นะครับเหลือ70สูง ฐานสามเหลี่ยมต้องเอาแค่นี้ครับระหว่างจุด D ถึง F 4 เมตรพอ โอเคไหมครับ ได้140กิโลกรัม140กิโลกรัม นะครับบอกว่าห่างครับ ห่างหรือห่วงนะเนี่ยห่างนะไม่ใช่ห่วงแต่ห่วงเราตอนเนี้ย ห่างจากจุด D เท่าไหร่อ่ะ ตรงนี้ถือเป็นด้านแหลมด้านแหลมกิน2ส่วน3ของใครอ่ะของระยะรวมสามเหลี่ยมตรงนี้ของฐานสามเหลี่ยมตรงนี้คือ4โอเคไหมครับ 2.67 เมตร เห็นไหมมันต้องใช้สิ่งที่เรียนมาก่อนล่วงหน้าเกือบทั้งหมดเลยไม่มีเรียนอะไรแล้วทิ้งขว้างเลยนะครับ นะฮะเพราะนั้นต้องติดตัวยันตายครับทำให้ได้แบบนี้มันภูมิใจด้วยครับ นะพยายามทำให้เป็นทำให้ได้แล้วมันก็จะติดตัวเราไปตลอดนะครับเราจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญในวิชาชีพนี้ต่อไป ต้องมาแทนพวกครูบาอาจารย์ต้องมาแทนวิศวกรรุ่นเก่าเป็นหน้าที่ของเยาวชนอย่างพวกท่านนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมความกตัญญูกตเวทีนะครับการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่เยาวชนยังต้องคงไว้นะครับตามนานเท่านานนะครับรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพราะนั้นประพฤติตัวให้ดีๆอยู่ในร่องในรอยไว้หน่อยนะครับ ต่อมา F4 นะครับ F4 คือตัวนี้ เดี๋ยวมีระยะเดี๋ยวเทโมเมนต์สบายคูณระยะคูณระยะรอบจุด D เลยนะครับ F4 ของเราขนาด 80 ฐานคือ 1 เมตร 80 คูณ 1 จะกดคือเลขให้เปลืองฐานก็เรื่องของท่านนะครับ ถ้าท่านเป็นคนมีฐานะก็ 80 คูณ 1 นะครับก็ลองกดดูแล้วกันนะครับก็ได้ 80 กิโลกรัม ตอนนี้บอกว่ามันห่างจากจุด D เหมือนเดิมครับเพราะเดี๋ยวจะเอานิ้วจิ้มจุด D เขียนห่วงตลอดเลยห่างจาก จุด D เนี่ย นะครับลืมเขียน F3 แล้ว เขียนก่อน F3 140 F4 80ตอนนี้ F4 80 ตัวเนี้ย ห่างจากจุด D เท่าไหร่หาให้ได้ นะฮะตรงนี้ครึ่งหนึ่งของ 1 ก็ 0.5 ตรงนี้อีก 4 ก็ต้องเป็นในใจเลย 4 จุดเท่าไหร่ 4.50 เมตร อุปสรรคต่างๆถูกเคลียร์หมดแล้วครับเขียนให้เรียบร้อย พอตรงนี้ แรงกระจายแรงกระทำเป็นบริเวณของเรากลายเป็น point load หมดแล้ว นะครับเป็น concentrated load แบบจุดหมดแล้ว ก็จะหาแรงปฏิกิริยาอักษรตัวลูกศรดำพวกนี้ได้หมดเลย เริ่มต้นนะครับ เราจะเอาจุด D เป็นจุดหมุน นะครับตามหลักนิยมทั่วไปจะเอาหินเป็นจุดหมุน เราก็นิ้วจิ้มที่จุด D ที่จุด D ก็ซิกมา m ที่จุด D เท่ากับ0นะครับเท่ากับ0ถ้าตรงนี้เป็นจุดหมุนเนี่ย dy กับ dx จะทิ่มคงรู้นะครับ จะได้ fx ก็ทวนเป็นบวกแล้วกันตามใจตัวแปร ทวนเป็นบวก นะครับทวนเป็นบวก ผมจะหาให้ดูแล้วนะครับ ลุย fx ตัวนี้หมุนรอบจุด D ที่ผมเอานิ้วจิ้มไว้คูณ4นะครับคูณ4ทวนเป็นบวกนะครับ แล้วพวกเราช่วยดูเถอะว่ามีใครหมุนทวนเหมือน fx อีกไหม มีไหมครับ มีไหม น่าจะมีนะครับคือ f1 ตัวนี้ หมุนรอบจุด D ตรงนิ้วนี้ ระยะทางมีแล้วนี่ f1 60นี่ ระยะทาง 0.4 เนี่ยเอามาใส่ได้เลย เอามาใส่ได้เลย ทวนเข็มนะครับ ดันหน่อยรูปมันต้องอาศัยพื้นที่ บวก 60 คูณ 0.4 นี่คือแก๊งทวนเข็มนะครับ อันนี้คือแก๊งทวนเข็มนะครับ ต่อมา F2 F3 F4 เหลืออีก4แรงนี่แหละ ลองทำท่าหมุนดิ มีใครทวนเข็มอีกไหม ไม่น่ามี F2 ตามรอบจุดนิ้วจุด D F3 ก็ตาม F4 ก็ตาม เพราะนั้นถ้าทวนเป็นบวกตามต้องเป็นลบครับ เอาจาก F2 ครับไล่มาเรื่อยๆ250 คูณกับระยะ x ขอโทษนะคูณกับระยะทางรอบจุดหมุน D หาไว้แล้วครับ 1.5 มาอย่างไรไปไล่ดูนะครับ 1.5 นะครับอันนี้หมุนประมาณนี้ ต่อมา F3 ครับตามเช่นเดียวกันลบ140ระยะทางถึงจุด D ถึงจุด D 2/3 ของ 4 คือ 2.67 โอเคไหมครับ ต่อมา F4 ตามเช่นเดียวกันนะครับ80 นิ้วไปแล้ว80ระยะทางเท่าไหร่รอบจุด D รอบจุด D นะครับ เท่าไหร่วะ 4.5 เท่ากับ0ตรงนี้ประมาณนี้หมดหมุนประมาณนี้ นะ ไอ F X นี่หมุนอย่างนี้ เดี๋ยววาดให้เหมือนกัน x หมุนงี้ นะ ไม่มีอะไรแล้วครับเป็นอุปสรรคเราย้ายข้างแล้วกันติดบวกอยู่เฉยๆย้ายไปฝั่งขวาหรือฝั่งศูนย์แล้วกลับเครื่องหมาย ผมสำนักผมตัวแปรติดบวกนะครับ พวกเราจะตัวแปรติดลบก็ตัวแปรติดลบเป็นฝ่ายย้ายไปที่เหลืออยู่เหมือนเดิมย้ายสีมาหารก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็สร้างสไตล์การคำนวณให้ตัวเองก็แล้วกัน ผมดันติดเป็นนิสัยไปแล้วนะครับ พูดหยาบก็คือสันดานเลยแหละตัวแปรติดบวกหมดเลยผมอะนะเราจะตัวแปรติดลบก็ได้ตัวแปรติดบวกเหมือนผมก็ได้นะครับ สร้างหลักในการแก้สมการให้ตัวเองด้วยก็แล้วกัน หาร4มานะครับเขียนตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่เบียดมากนะครับ กดเลยครับ กดยาวๆแล้วหาร4คือเลขทำได้ครับคือเลขมีราคาพอสมควรเพราะนั้นต้องทำได้แน่เลยนะครับ คำตอบออกมาติดบวกครับ ออกมาติดบวกแสดงว่า fx ที่สมมุติไว้ไปทางขวานะครับที่จุดรองรับ f ตัวนี้สมมุติถูกแล้วครับเก่งมาก ตอบไปแล้ว1คำตอบ ต่อมานะครับ ก็ใช้ซิกมา fx เท่ากับ0ไม่ต้องใช้นิ้วแล้วครับไม่ต้องเทคโมเมนต์แล้วนะครับตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะรู้ให้เรียบร้อยครับ นิ้วจิ้มจุด D dx dy เป็น0มันทิ่มจุดหมุนตรงหินนะครับแล้วก็ได้ fx ออกมาย้ายข้างออกมาหมุนแรงต่างๆให้เรียบร้อยพวกนี้เรามีระยะทางรอบจุด D ไปแล้ว นะครับเพราะนั้นตอนที่เราจะทดสอบเรื่องแรงกระจายเนี่ยต้องทำแบบนี้ด้วยนะครับ แต่พอเราวันข้างหน้าเราทำเนี่ยเราอาจจะเอาแรงแล้วก็คูณระยะไปเลยแบบนี้เลยก็ได้เราค่อยมาอธิบายตรงนี้1/3 2/3ระหว่างทางในตอนแทนค่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราแบบนี้เราก็คิดไว้ต่างหากมันก็ดีสะดวกดีถึงเวลาก็หยิบมาใช้เลย โอเคนะครับตอนนี้จะหาที่เหลืออีก2คำตอบที่จุดรองรับที่จุด D นะครับที่จุดรองรับที่จุด D ก็คือจะรวมแรงแกน x เพื่อหา dx ก่อนแล้วกันนะครับพวกเราจะเอาหา dy ก่อนก็ได้ได้หมดนะครับเอา x เอา y ขึ้นก่อนขอให้ใช้3สมดุลให้หมดกันแล้วกัน นะครับ dx ตามใจ dx เลยครับไปทางขวาเป็นบวก โอเคนะครับผมเขียนตรงนี้แล้วกัน dx ไปทางขวา นี่คือตัวแปร dx นะครับ พวกเราช่วยดูหน่อยว่าใครอยู่ในแนวแกน x มั่งนะครับก็จะมี dx แล้วก็ fx ที่รู้แล้วเมื่อกี้นี้ นะครับ fx เท่าไหร่ช่วยดูให้ผมหน่อย อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ 271.2 กิโลกรัม fx นะครับ ไปเหมือน dx เลยเพราะนั้นเขียนไปก่อนเลยอย่าเขียนสับไปสับมานะครับ ไปทางขวาก็จัดการให้หมดนะครับ 271.2 นะครับ นี่คือ dx นี่คือ fx นี่คือแก๊งไปทางขวานะครับตามตัวแปรที่สมมุติหา dx ส่วนที่ไปทางซ้ายมี f2 f3 f4 ครับเอาแรงมาจัดการได้เลย ขวาเป็นบวกซ้ายต้องลบครับคราวนี้ไล่ทีละตัวเลยครับ250ลบ140แล้วก็ลบด้วย80เท่ากับ0นี่แหละครับ ผลรวมของแรงในแนวแกน x มีเท่านี้แหละครับ dx ติดบวกอยู่เฉยๆที่เหลือตัวเลขทั้งหลายไปฝั่งขวาหรือฝั่งศูนย์แล้วกลับเครื่องหมาย ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือเอาแค่แรงมาอย่างเดียวนะครับไม่ได้เทคโมเมนต์นะครับอย่าทะลึ่งคูณระยะนะครับซิกมา fx อยู่นะครับ80นะครับ คิดเลขครับที่พอมีอย่างนี้แล้วกัน 198.8 กิโลกรัม นะครับ ได้หนึ่งคำตอบ สมมุติได้เก่งมากครับ dx ย้ายข้างอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยคำตอบติดบวกแสดงว่าไปทางขวาถูกแล้วครับ ไปทางขวาถูกแล้วนะครับ ต่อมารวมแรงแกน y เท่ากับ0นะครับแกน y เท่ากับ0ขึ้นเป็นบวกครับ ขึ้นเป็นบวก โอเคนะครับ dy dy แรงขึ้นนะครับ dy แรงขึ้น นะครับ แกน y ถ้าเราดูก็มี dy กับแรง F1 ที่สู้กัน ถ้าลูกตามองก็ dy ก็ตอบ60เท่ากับ F1 ครับจบแต่เขียนสมดุลซะหน่อยขึ้นเท่ากับลง dy นะครับขึ้นเป็นบวกนะครับลง F1 ก็ลบ60ก่อนเขียนสมดุลก่อน นะครับเขียนนี้ว่าที่นี้ dy นะครับ แรงขึ้นนะครับลบแรงลง F1 เท่ากับ0นะครับเท่ากับ0เพราะฉะนั้นนะครับเอานี้แล้วกัน dy นะครับ ก็เท่ากับ60กิโลกรัม แค่นี้นะครับดวลกันไปดวลกันมามีอยู่แค่2แรงเนี่ยนะครับ ตัวแปร dy กับแรง F1 นะครับเพราะนั้นออกมาติดบวกก็ dy สมมุติเก่งมากทิศทางขึ้น อย่าลืมใส่หน่วยแล้วก็สรุปทิศทางของแรงปฏิกิริยาให้ครบนะครับทั้งหมดด้วย ต่อมาที่เหลือไม่ใช่อุปสรรคแล้วครับหาขนาด ตรงหินนะครับเพราะมีทั้ง dx กับ dy สามารถหาขนาดได้นะครับเพราะนั้นตรงนั้นก็คือจุดที่จุด D ก็หาออกมาเป็นแรงปฏิกิริยาที่จุด D เบ็ดเสร็จเลย นะครับสูตรก็คือ dx กำลังสองบวก dy กำลังสองแล้วก็ปลดรูทออกมานะครับ แทนค่าครับ dx 198.8 กำลังสอง บวกด้วย60กำลังสอง นะครับ กดถอดรูทให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ 207.66 กิโลนิวตันนะครับ เนี่ยครับคือขนาดที่โจทย์ให้หาย้อนดูที่โจทย์นะครับ ต่อมาทิศทางของแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับนะครับ ที่จุด นะครับ D ก็คือตรงที่เป็นหินเนี่ย มันหาขนาดได้แล้วก็หาทิศทางได้ด้วยนะครับ ก็เป็นซีต้า D แล้วกัน ก็เท่ากับ y เทียบ x ก็ dy ส่วนด้วย dx นะครับ ก็ arc tan ออกมา dy ก็60 dx เท่าไหร่ครับ 198.8 นะครับ ออกมาจะเป็นองศาครับ กดเครื่องเลขดู กดมุมมา ประมาณนี้ครับ นี่คือคำตอบที่ โจทย์สั่งให้เราหา และอย่าลืมนะครับ จุดรองรับ D นี่เน้นมาเหลือเกิน fx อย่าลืมนะครับ นี่ก็คือคำตอบหัวใจเช่นเดียวกัน เพราะนั้นคำตอบที่โจทย์ให้หาให้ตรงตามโจทย์จะมีอยู่3จุดนะครับ มี fx มี rd มี theta d แล้วก็วาดรูปสรุปออกมานะครับ ของฐานรองรับที่จุด D ก็มี dx ไปทางนี้นะครับ dx เท่ากับ198 ไปทางขวานะครับ dy ทิศทางขึ้นนะครับ แล้วส่วนขนาดนะครับ ขนาดก็สับวางไปเลยนะครับ มุมเปิดไม่มากเรานี้แล้วกัน นี่ก็ RD นะครับ 207.66 กิโลนิวตันนะครับ แล้วก็ซีตา D 16.79 องศา ก็ตอบนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับไปดูเพิ่มเติมมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แรงกระจายหรือแรงกระทำเป็นบริเวณ ดูกระบวนการขั้นตอนให้ดีๆ แล้วถ้าเรา take moment เป็นใช้สมดุลเป็นนะครับ ทั้งแกน x แกน y สมดุลโมเมนต์ต่างๆเป็น มันก็ง่ายแล้วครับ แล้วมันก็จะมีความสนุกในการเรียนในการคำนวณในอนาคต รวมผมถึงการออกแบบนะครับ รวมถึงการออกแบบในวันข้างหน้าด้วย ต้องทำพื้นฐานให้ดีครับเพื่อไปสู่การต่อยอดได้ดีในวันข้างหน้าในอนาคตนะครับ จะเป็นวิศวกรไม่ใช่เหรือครับ เพราะนั้นต้องพยายามครับ ฝากไว้ด้วย